สวัสดีครับเพื่อนๆ อ่ะ เรามาอยู่กับการถอดหมากครับกับเกมที่เพิ่งลงไปสดๆร้อนๆ นั่นก็คือเกม ห้าหกห้า นะครับท่านผู้ชม ก็คือเหมือนกับว่าตอนที่ผมเล่นน่ะก็โอเคนะ เกมมันตรึงนะครับ แบบเกมตรึงจริง พอมาตัดต่อคลิปผมก็เห็นจุดผิดพลาดทั้งของผมและของคู่ต่อสู้อย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ โอเค วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ ขอเริ่มจากจุดผิดพลาดของผมก่อนเลย เกมแรกที่ผมเล่นแพ้นะครับ จริงๆอ่ะมันดีอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าผมอ่ะแบบ เออทำไมมองไม่เห็นวะ เออ ตอนนั้นนะตอนเล่นนะมองไม่เห็นนะครับ เอาล่ะ สถานการณ์ก็คือตอนนี้ผมเป็น สีน้ำตาลถูกไหมท่านผู้ชมเห็นปะสีน้ำตาลผมเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็คู่ต่อสู้เป็นสีแดง โอเค จริงๆอ่ะไอ้เตไอ้แต้มที่ผมเดินเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า ตอนแรกอะเรือเขาอยู่ตรงนี้ แล้วเขาเรือเขาขยับมาตรงนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ม้าผมมากระโดดลุกกินเรือถูกไหมครับ ประมาณนั้น เออ ซึ่งอันเนี้ยผมอะ ไปคิดอะไรของผมตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจริงๆอะผมว่าไปเดินเรือเพื่อไปไล่ม้าท่านผู้ชม อืม เหมือนกับพอม้ากระโดดหนีเราจะได้แบบ ทำการจัดการขุนได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าขาม้าเนี่ยมันเกะกะตานี้ไง เพราะอันนี้คือไอเดียตอนตอนตอนในเกมผมนะครับ ซึ่ง จริงๆก็คือผมลืมดูไปว่าการที่ผมไปกดม้าเนี่ยมันมีจังหวะช็อตก็คือโคนเขาอะกินเบี้ยตรงนี้ได้ ใช่ พอโคนเขากินเบี้ยตรงนี้ซึ่งในเกมเขากินจริงๆนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมกินม้าไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าผมกินม้าปุ๊บเรียบร้อยโดนไอเรือลำนี้สังหารโหดตาย ตายเลยครับแพ้เลยโอเค แต้มที่ถูกต้องก็คือมีเพื่อนๆมองออกด้วยอ่ะเออเก่งว่ะเพื่อนๆเก่ง ใช่เพื่อนๆบอกว่าเอาเรือลำนี้ลุกครับ อืม ใช่ คือในเกมผมตอนแรกผมก็คิดนะ คิดว่าเฮ้ยลุกเว้ยแต่ว่าไปไปมาทำไมถึงไม่เดินก็ไม่รู้ เพราะว่าผมมองว่าอ่าถ้าไปลุกใช่ป่ะ เออขุนเนี่ยก็จะต้องเดินได้สองทาง ซึ่งเขาคงไม่เดินตานี้หรอก ไม่ไม่ไม่เดินตา ไม่เดินตาสีเขียวหรอก เพราะว่าเรือฟรี เออเขาก็จะต้องเดินมาตานี้ แต่ตอนนั้นผมไม่ได้ดึไม่ได้ดูว่า เฮ้ยเรือลำนี้เราแม่งลุกซ้ำเบิ้ลตรงนี้ได้นี่หว่า เพราะว่าถ้าเรือเราลุกซ้ำตรงนี้เบิ้ลได้นะครับ เรือฟรีครับลำบนตาย เออ ถ้าอย่างเงี้ยผมจะมีโอกาสแบบว่าพลิกมาชนะได้ค่อนข้างเยอะนะ ยิ่งมีเรือสองลำอยู่ด้านบนกระดานแล้วก็มีม้าหนึ่งตัวเงี้ยครับ แล้วก็น่าจะชนะ น่าจะมีโอกาสชนะเยอะนะครับ สรุปนะครับ เพื่อนๆ แต้มที่ถูกนะครับ ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแต้มที่ผิด <laughs> แต้มที่ถูกต้องห้ามเดินเรือ โอเคนะ อันนี้คือเอาเอาแต้มที่ผิด แต้มที่ผิด แต้มที่ผิดผมไปเดินตรงนี้ ซึ่งผิดครับ ก็เลยเรียบร้อยแพ้เลยนะครับ แต้มที่ถูกผมต้องเอาเรือตรงนี้ลุกไปเลยครับผม นี่ลุกตานี้ เฮ้ยเก่งว่ะมีเพื่อนๆมองออก ใช่ เพราะผมลุกตัวนี้แล้วแน่นอนว่าขุนเขาก็จะมีรูหนีสองรูใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่าเขาคงไม่หนีรูแดงหรอก เพราะว่าหนีรูแดงปุ๊บเรือลำนี้โดนฟรีใช่ไหมครับ โอเคนะ แต่ว่าจริงๆมันก็ฟรีทั้งทั้งสองอันแหละประมาณนั้น อืม ใช่ แต่ถ้ามองแบบว่ามองแบบช็อตแรกอะ ความรู้สึกของของผู้เล่นอะส่วนใหญ่เขาก็จะต้องแบบเออตาเนี้ยคือถ้าหนีช็อตเนี้ยตัวเนี้ยโดนกินแน่ เขาคงจะต้องหนีตาเนี้ยผมเดานะ เขาจะต้องหนีมาตาเขียวๆนะฮะประมาณนั้น อืม ซึ่งผมสามารถเอาเรือลำนี้ลุกซ้ำตรงนี้ได้อีกทีหนึ่ง อ่า ลุกซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็แน่นอนว่าเรือลำเรือลำเรือลำน้ำเงินกับเรือลำขาวเนี่ยก็จะ ร่วมกันลุมยำเรือลำแดงนะครับ เรียบร้อยเรือลำแดงก็น่าจะตาย โอเค ซึ่งถ้าเล่นต่อก็มีโอกาสชนะเยอะนะครับ ประมาณนี้ เออ แต่ก็ มันก็จะต้องเป็นฉากวัดใจนะ ประมาณประมาณว่าเพราะว่าโคนเนี่ยมันใกล้จะล้วงถึงขุนแล้วแล้วผมอาจจะต้องรีบต่อเรือนะครับ เอาล่ะ อันนี้คือเป็นจุดผิดพลาดของผมนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะ หวังว่านะ เราผิดพลาดเราก็ต้องแก้ไขนะครับ ประมาณนั้น เออ แต่ในตอนเกมจริงผมแบบลืมดู ลืมดูไงว่าเรือลำขาวแม่งลุกซ้ำได้นะครับ ประมาณนี้ โอเค แบบว่าใจเราแบบจดจ่อกับ ตัวขุนของเราใกล้จะโดนแบบเรือลำนี้ลงมาจ้วงแล้วประมาณนั้น ผมก็เลยรีบแบบว่าเล่นเกมไปนิดนึง โอเค อันนี้คือจุดผิดพลาดของผมจบแล้วมานะเพื่อนๆ ต่อไปครับ อันนี้เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมแบบชนะได้อย่างหวุดหวิด โอเค อ่ะ อันนี้ก็คือจุดผิดพลาดของเอ่ออาจจะเป็นของฝ่ายตรงข้ามนะครับ อืม ใช่ จริงๆ ถ้าเขาเล่นดีๆ ผมก็เรียบร้อยครับ ไม่รอดจริงๆ โอเคนะ อ่ะ แต่ว่าคิดว่าเขาคงใจร้อนไปนิดนึงอ่ะท่านผู้ชม คือเรือใจร้อนไปนิดนึงนะครับ โอเค อ่า แต้มเนี้ยสิ่งที่เขาเดินนะ ผมอะเดินขุนหนีมาทางด้านนี้ใช่ไหม โอเคนะ เหตุผลที่ต้องหนีไปทางด้านนี้เพราะว่ากลัวเรือลำแดงจะลงมาลุกไง เพราะว่าถ้าเรือลำแดงลงมาลุกผมจะได้เรือลำนี้ลงมาปิดทันนะครับ ประมาณนั้น โอเคนะ อ่ะ แต่ว่าในเกมเนี่ยพอผมเดินมาสิ่งที่เอ่อสีแดงเดินก็คือเขาเอาเรือสีแดงตัวนี้ครับ มาลุกตรงนี้ผม อืมทำให้ผมเนี่ยต้องขยับมาตรงนี้นิดนึง อ่า ซึ่งดีไหมก็เหมือนจะดีนะครับ เหมือนกับว่าพยายามบีบให้พื้นที่ผมแคบลงเงี้ย แล้วเขาอาจจะ เอาเบี้ยจิ้มใส่โคนอะไรเงี้ย ที่คิดนะครับ โคนผมอาจจะดันขึ้นไปอะไรประมาณนี้อ่ะซึ่งมันมีแต้มที่ดีกว่านั้นก็คือโดดม้าเลยท่านผู้ชม ยังไงเหรอเนี่ยโดดม้าตัวเนี้ย โดดลงมาตบเรือครับ ม้าตัวนี้เนี่ยผมว่าถ้าโดดลงมาตบเรืออันนี้ผมเกาหัวเลย <laughs> อาจจะต้องปาดเหงื่อนิดนึงนะเพราะว่าเรือลำนี้แม่ง อยู่ไม่ได้ครับเรือขึ้นไปลุกก็ไม่ได้ติดขาม้าลุกไม่ได้ติดขาม้าเรือจะไปไหนดี โอเคซึ่งแน่นอนว่าเรือมันจะต้องหนีไปตำแหน่งอื่นซึ่งตำแหน่งอะไรสักตำแหน่งหนึ่งอะผมก็อาจจะมองอาจจะชักลงมาอย่างนี้มั้งอืม ถ้าแบบโดนโดนอย่างนี้จริงๆนะผมอาจจะต้องโดนชักลงมาอย่างเงี้ยครับ ใช่หรือไม่ก็อาจจะ ลงมาต่อมั้งแบบกระเถิบลงมาต่ออะไรเงี้ย ลงมาต่ออย่างนี้ใช่ซึ่งถ้าลงมาต่อเนี่ยก็มีโอกาสโดนเหมือนกันนะครับก็คือ อ่ายังไง โดนเรือลำนี้ลุกท่านผู้ชมสมมติถ้าถ้าถ้าผมเอาเรือลงมาต่อนะสมมติถ้าม้าตัวนี้เขากระโดดมาผมเอาเรือลงมาต่อตรงนี้ อ่าเอาเรือลงมาต่อนะเอาเรือลงมาต่ออ่ะซึ่งแน่นอนว่าเขาคงไม่กินหรอกระดับเขาอ่ะเขาน่าจะเอาเรือลำแดงเนี่ยลงมาลุกอย่างเงี้ยจ้วงผมซึ่งแน่นอนว่าเรือของผมมันก็จะติดรูนี้ มันก็จะมีรูเดียวครับนั่นก็คือเขาอ่ะจะต้องเอาเรือลงมาปิด ใช่ไหมเอาเรือลงมาปิดใช่ซึ่งไอตัววุ่นวายของเราอ่ะก็คืออีน้องม้าเนี่ยแหละมันจะกระโดดลุกตรงเนี้ยซ้ำครับ ใช่ซึ่งตายเลยครับเพราะว่า เปิดเรือไม่ได้เรือไปกินไม้ไม่ได้เปิดขุนไม่ได้เรียบร้อยผมก็อาจจะต้องขยับขุนมาเรียบร้อยโดนเรือจ้วง เสร็จไม่รอดตายครับเพราะนั้นแต้มที่โหดร้ายที่สุดนะครับ จริงๆอ่ะก็คือถ้าในเกมจริงๆอ่ะถ้าเขาไม่เดินเรือลำแดงเนี่ยมารีบจะกินโคนอย่างเงี้ยอืม จะรีบจะกินโคนนะถ้าเขาโดดม้ามาเนี่ยอันนี้ผมแพ้เลยนะครับมีสิทธิ์แพ้เยอะมาก นี่โดดมาตรงนี้อ่า ซึ่งแน่นอนว่าผมก็อาจจะต้องเดินเรือหนีไปที่อื่นใช่ไหมอ่ะสมมติถ้าผมเดินเรือหนีไปที่อื่นไม่รู้ว่าจะหนีไปทางด้านไหนอ่ะอาจจะหนีไปที่อื่น เงี้ยถ้าผมรีบลุกเงี้ยเขาก็จะต้องเอาเรือลงมาปิดอยู่แล้วประมาณนั้นซึ่งม้าก็จะโดดซ้ำเรียบร้อยตายแต่ถ้าแบบว่าเออเขาสีแดงไม่ได้รีบลุกนะกระโดดมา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 แล้ว เรือผมเนี่ยเอ่ออาจจะต้องหนีไปที่อื่นสมมติถ้าเดินแบบว่าพลาดแล้วกันแบบหนีขึ้นข้างบนสุดกระดานเนี่ยผมก็มีสิทธิ์ที่จะโดนเอ่อ เรือลำแดงเนี่ยลุกกินคนฟรีได้เอ้ยลุกกินคนฟรีได้เหมือนกันนะครับประมาณนั้นนะโอเคนะแต่ว่าถ้าเป็นโดนจริงๆอ่ะผมก็คงจะต้องเออไม่น่ารอดจริงๆเพราะว่าธรรมชาติของเราอ่ะเออถ้าแบบโดนโดนม้าโดดมาอย่างงี้ใช่ไหม ไหนๆคนมันก็ตายแน่ๆแล้วอ่ะก็จะต้องอาจจะต้องเอาเรือเนี่ยลงมา ลงมาลุกนะครับประมาณนี้เออหรือเออมันก็มีอีกแต้มหนึ่งนะท่านผู้ชมก็คือ เอาโคนเออถ้าถอยโคนมาได้ไหม ไหนๆลองดูดิสมมติถ้าโดนม้าโดดมาตรงเนี้ยเราถอยโคนมาอุดเงี้ย ไม่ได้วะท่านผู้ชม เขากินเลยอ่ะถ้าเราโคนกินปุ๊บโดนลุกตายเรียบร้อยสรุปก็คือแพ้เออถ้าถ้าเขาถ้าเขาโดดม้ามาผมน่าจะแพ้เลยโอเคนะแต่ว่าในเกมรู้สึกว่าสิ่งที่เขาเดินก็คือเออเขาเอาเรือมาตรงนี้โอเคนะอ่ะผมก็เลยขยับขุนมาตรงนี้นะครับแล้วก็เขาว่าโดดม้ามาถึงค่อยโดดม้ามาไงผมก็เลยสามารถถอยโคนลงมาแบบ หรือว่าเอาเรือมาไอ้ตรงนี้ได้อะเออมันเลยเป็นการต่อกันได้ประมาณนั้นอ่ะใช่เพราะว่าเรือเขาเนี่ยมันอยู่ระยะประชิดที่ขุนผมจะจ้วงได้ประมาณนั้น โอเคนั่นหมายความว่าเออเรือใจร้อนไปนิดนึงครับ เรือยังไม่ไม่ควรรีบมาตรงนี้ควรจะกระโดดมาลงมาตบก่อนโอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะก็เป็นการถอดหมากนะท่านผู้ชมก็ดูไว้เป็นสนุกนะแล้วก็เรียนรู้นะครับใช่เรียนรู้แบบสนุกสนุกแหละเราก็จะได้เก่งขึ้นใช่เรียนรู้จากข้อผิดพลาดของตัวเองแล้วก็อาจจะเป็นแบบข้อผิดพลาดของอ่าผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามนะครับเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นแน่นอนว่าเวลาการเล่นจริงอ่ะมันก็จะต้องมีอยู่แล้วแหละแบบแหมเวลาเล่นจริงๆกับเวลาซ้อมเนี่ย เออแล้วก็เวลาที่แบบว่ามาดูเนี่ยเราจะเห็นข้อผิดพลาดได้ดีกว่าแบบตอนที่เราเล่นจริงๆนะครับก็โอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่แบบว่าเฮ้ยเก่งอ่ะมองเห็นด้วยว่าควรจะเดินแต้มไหนนะครับโอเคขอบคุณมากครับ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับพรุ่งนี้ก็ ฉลองเต็มที่เพื่อนๆนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะพยายามลงเกมแบบสนุกๆเรื่อยๆนะโอเคนะแล้วก็ถอดหมากเนี่ยก็ถ้าเห็นแบบว่าเกมไหนมันมีแต้มน่าสนใจก็จะลงเรื่อยๆแล้วกันนะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับวันนี้ประมาณนี้ครับ